อะไรวะเนี่ย
เอาไงเอาไงเอาไงมันเหลือ2 อันเว้ยตอนนี้จะไปพร้อมกันไหมแต่แม่งช้าชิบหายแล้วตอนนี้
เออแยกกันก็ได้
อ่ะ
แยกกันก็ได้
เฮ้ยเอาไง
ขวา
ไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
เอายังไงไปดิไปดิไป
ทางนี้
โอ
ผง้หาผงหาผงหา
โอ้โอ้ โฟโดไปเลยจังโง่ ไม่รอดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนข้างในหรือข้างนอก
ข้างใน
ไอ้เหี้ยหายแล้วไม่ได้ว่ะไอ้เคฟ
ไม่รอด
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูมีที่ฟื้นได้อยู่
อ่า
ไอ้เหี้ยความหวังไอ้สัตว์มึงอย่าตายนะมึงอย่าตายนะเคฟอย่าตายอีกอันเดียวอีกอันเดียว
อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว
เตอร์
เฮ้ยเพื่อนสุดท้ายเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูอยากได้นีลีนอีกสักอันอ่ะวิ่งไปได้เลย
ไม่ได้ว่ะเพื่อนโอ้โหกูเหลือ2
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้นัทมึงจะตายนะเว้ยไอ้นัท
มันอยู่ไหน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 มันอยู่กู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 
มันอยู่นี่ แต่ มานี่โยนมาโยน
โยน
โยนโยน
โยนโยน
โยน
โยนโยนมาอยู่โยนมาอยู่
โยน โยน
โยนมาอยู่โยนมาอยู่โยนมาอยู่ไปไปไปด่วนด่วนวิ่ง
โยน โยนมานี่โยน
อยู่ไหน
เควิ่งเควิ่ง
ไม่ไปกูวิ่งไปกูวิ่ง
มันไม่รอด
วิ่ง
ไป
เปิดดิ
ไป
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
เปิดเปิด
ไม่ได้ว่ะโอ้
ไอ้สัตว์เออจะรอดอยู่แล้ว เพราะอย่างฝั่งนู้นมันก็วิ่งไปได้อะ มันวิ่งไปง่ายกว่าอันนี้มันวิ่งยาก ไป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 
วิ่ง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 
คนนึงไปเอาตรง ไอ ตรงนั้นสองอันอะ ไอฝั่งนู้นโยนมาโยนข้ามมาฝั่งนี้เลยก็ได้นะจริงๆอะ
ไปไปไป
เราก็ไปกองกองเอามากองกองไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ไอ้เคสสองนี่ไอ้เคสสอง
โอ้มาอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเคโอเค
ข้างนอกลั่นข้างนอกลั่น
ไอ้เหี้ยฝูงเยอะฝูงเยอะชิบหาย
ลั่นข้างนอกลั่นข้างนอกลั่น
เฮ้ยนัดเข้ามา
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ดึงมาเลยมีลูกซองมีลูกซองมีลูกซอง เก็บหมูง่าย
เตอร์เตอร์เตอร์
เฮ้ยระวังระวังอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนถังอย่าโดนอย่าโดน
ใช้ดาบใช้ดาบ ไปไกลๆก่อนไปไกลๆไปไกลๆก่อนเอาไปไกลๆก่อน
ไปทางแล้วโว้ยไปทางแล้วโว้ย
ไปไปไป ไอ้คิว
โยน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 
Smoker อะไรอะไรเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ไอ้เหี้ย ช่วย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 เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูยุ่งอยู่กูยุ่งอยู่กูยุ่งอยู่
เออ อุ้ยเหี้ย ไอ้นัทอ้าย
กูยุ่งอยู่กูยุ่งอยู่กูยุ่งอยู่ หมดยังหมดยังตรงนี้หมดยัง
ร้อยร้อยร้อย
หมดแล้วไปไปไปไอ้เหี้ยจอร์ซิน่ามาไปไปไป
อ๋อเหี้ยแป๊บ
safe zone ก่อนไป safe zone ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละมันมาไหนอะ
หลบ safe zone ก่อนหลบ safe zone เราก่อนหลบ safe zone ของเราก่อน
เดี๋ยวค่อยมาขนเดี๋ยวค่อยมาขนเข้า safe zone เข้า safe zone เข้า safe zone
โยนมาเท่าที่โยนได้
โยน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 ทั้งหมดเนี่ยไป
โยนเท่าที่โยนได้โยนเท่าที่โยนได้หลบแทงก่อนหลบแทงก่อน
แทงอยู่นี่แทงอยู่กูแทงอยู่กู ไปเลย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 
เติม Spitter อยู่ไหน Spitter อยู่ไหน Spitter
ไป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 แทงอยู่นี่
อย่าเสียงยิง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 ถอยมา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 เลยถอยมาเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
แหละ
เรียบร้อย
เล่นแม่ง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 เล่นมัน ฮันเตอร์
หนึ่งไอ้เหี้ยตายตายอ้วนจัง
โอ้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 ล่วงล่วงล่วงตายตาย
เฮ้ย
สวย
ตายตายตาย
เหี้ย
สวย
เก็บเก็บเก็บ
ไป
ไป
ไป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 
ขนของไปขนของว่ะ
ขนน้ำมันด่วนด่วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนมาโยนมาโยนละ
โอเคโอเค
ไอ้นัทโยนมาโยนมาโยนมา
โอเคไปฮะไปไป
เหี้ยแพ็คของ
ไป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 
มา
โอเคไป
รับหา รับหา
เฮ้ยเฮ้ยใครโดน
เฮ้ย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 เสียงเสียง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
เฮ้ย
ไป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 โอ้โอ้ Hunter โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครโดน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 
เอลิสเอลิสอย่าให้เพื่อนตายอย่าให้เพื่อนตาย
ลุกลุกลุก อย่างไรอย่างไรมันก็รอตีนี่กูได้วะไปไปไป
ไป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 
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ทางแล้วทางแล้วเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเฮียกูโดนเพื่อนยิงที
ใครเลือดน้อยฮิวเลย
กูจะตายแล้วไอ้เฮียไอ้เคฟ
เฮ้ยมีฮิวมีฮิวมีฮิว
ใครเลือดน้อยฮิวเลือดน้อยฮิวเลือดน้อยฮิว
มามา
เฮ้ยฝูงใหญ่ที่ไหนมึงมีอ่ะมึงยืมนะ
เฮ้ย โอ้
รอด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 
เจอ
ไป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 เอลิสเอลิสเอลิสมานี่ฮิวเอลิสมานี่มึงต้องอยู่
โอ้
โอ้เตอร์
เฮ้ยที่ไหน
เตอร์
ไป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 
เฮ้ย Hunter
อุ้ยเฮีย Hunter สอง
โดนโอ้
อุ้ยเฮีย เฮ้ยฝูงใหญ่ฝูงใหญ่
จะมีระเบิดจะมีระเบิดมีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มี
อุ้ยเฮีย Spitter ไปถอย
ถอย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 เข้าถอยเข้าถอยเข้าถอยเข้า ถอยเข้าเรามีที่ชุบอยู่ที่ชุบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเลย
ช่วยเอลิสช่วยเอลิส
ยังยัง
ช่วยเอลิสอยู่ช่วยเอลิสอยู่เอาข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลัง
เฮ้ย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  เฮียถังขยะบังกู
วิ่งอยู่
ไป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 อีกสอง
จอร์ซิน่า
กูหยิบมันที่สามกูหยิบมันสาม
จอร์ซิน่า ไหนวะ
เฮ้ยแทงบนหัวมึงไอ้นี่บนหัวมึง
เจอแล้วอ้าว
บนหัวมึง
เจอแล้วเจอแล้ว ถอยถอย
หนีหนี
ถอยถอย วิ่งได้วิ่งวิ่งได้วิ่งวิ่งได้วิ่งถอยได้ถอย
เหี้ยชั้นสองอู้ชิบหาย
เข้าที่กำบัง
ไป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 
สองเลยเหรอ
เข้า safe เข้า
ไปไป
safe เข้า safe zone เข้า safe zone มามา
โซนโซน
แล้วมาแล้วมาแล้วตั้งรับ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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
มันยิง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 มัน เอามันเอามัน เฮ้ยอย่ามาหากูดิอย่ามาหากูดิอย่ามาหากูดิอย่ามาหากู
ไอ้เหี้ยมาหากู
ไอ้เหี้ย Spitter Spitter โอ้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  ไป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 หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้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 
โอ้ยโอ้ยกูโดนติดที่อะไรกูโดนติดโอเค
สายสองโอ้
โอเค
เรียบร้อยขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยฟันที่โยนของโยนอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยยาไอ้นัทยา
ว้าว
เฮ้ยไอ้นัทมึงไปคนเดียวไอ้ชิบหาย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่นี่อยู่นี่ กูโยนไปแล้วกูโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
อาชิตอาชิต เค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  อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะชิบหาย
เยอะมากเยอะมาก
อ๋ออ๋อ
อู้ย
จ็อกกี้จ็อกกี้ยิง
อ๋อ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 
จ็อกกี้ยิงหัวกูเออ
Boomer Boomer
ร้อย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 
เอาถังน้ำมันก่อนเอาถังน้ำมันไปก่อนเอาถังน้ำมันไปก่อน
เฮ้ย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 
เอาถังน้ำมันไปก่อนเอาถังน้ำมันไปก่อนค่อยไปซื้อ ทีหลังค่อยไปซื้อทีหลังเอาถังไปก่อนเอา
thank you thank
น้ำมันเถอะมัน
ถังไปก่อนกูตื่นแล้ว
บอสสั่งแล้วไอ้เหี้ยไป
ไปไปไปคนหนึ่งชุบคนหนึ่งวิ่ง กูยิงอยู่กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
โอเคยิงไปยิงไป โอ้โหโอ้
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมา
เยอะจังวะเยอะจังวะโอ้โอ้โอ้ไปเลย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
ตายแล้ว ไปเลยไปเลยมันมีที่ชุบอยู่ตรงซากศพอะ
อุ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยกูเกือบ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 โอ้ยเยอะชิบหาย
ไปไปไปเข้าโซนก่อนเข้าโซนเข้าโซนก่อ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 น
ไอ้เคฟหลังหลัง หลัง
Hunter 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 เออมันมีที่ชุบอยู่กองศพอะกองศพซอมบี้อะ
ลืมเลย เฮ้ยเฮ้ยมี ไอ้เคฟโอเค
ให้เคไปเอาน้ำมันเติมเลยก็ได้
โอ้ยโอ้ย ไหนไหนไหนหลังไหน ไปลุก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 
เข้าโซนก่อนเข้าโซนก่อนเข้าโซนก่อน
ขอหาของแป๊บ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างข้างบนเนี่ย
อีกสี่ว่ะ ครบพอดีอ่ะ
เนี่ยเราเอาไกลๆมันจะดีกว่าเฮ้ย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  smoke smoke เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ร้อยโอ้ยตะโบกไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วกูมาคนเดียวตรงนี้ตายแล้วงานเข้างานเข้า
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Charger Charger โอ้ยกูอีกแล้ว
ไอ้เคปอยู่ไหนวะ
ไอ้ตรงถังน้ำมันอ่ะ
เฮ้ยไอ้นัทไอ้นัทจ็อกกี้จ็อกกี้
ไหนไหนไหน
จ็อกกี้
กูเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วกูเคลียร์ซอมบี้กูเคลียร์ซอมบี้หมด
ไปช่วยเคปก่อนช่วยเคปก่อนไอ้เหี้ยซาซิน่าไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ
โอ
โอ้ยโอ้ย
้
โอ้ยเหี้ยจังวะ เฮ้ยจังวะไหนนะไหนนะไหนนะอยู่ไหน
จอห์นซีน่านู่น
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไปเข้า safe zone ก่อน
เฮียรถ
เข้า safe zone ก่อนเข้า safe zone ก่อน safe zone ก่อน
เฮ้ย safe zone safe zone โอเค
เข้า safe zone
เฮ้ยมึงอย่าลงมามึงอย่าลงมาจอห์นซีน่าจอห์นซีน่าอย่าลงมาอย่าลงมามันขึ้นมาเราค่อยกระโดดลง
โอ้ Boomer Boomer โอ้โอ้โอ้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโดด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 
เฮ้ยจังหวะได้
ไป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  safe zone เฮ้ยกูไปไหนไกลไม่ได้แล้วเพื่อน
จะบอกว่ามาสองตัว
ตัวเดียวเถอะ
เคฟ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 หลังมึงหลัง
อากูเอา
หลังหลังนี้หลังนี้กบกบ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตายตายตาย
ดูละ
เฮีย
ตายตาย
เฮีย
ฮิวได้ฮิวฮิวได้ฮิวใครฮิวได้ฮิวก่อนฮิวได้ฮิวก่อน
โอเค
ไม่มีฮิวว่ะเพื่อนไอ้เคฟมึงฮิวตัวเองเลย
โอ้ยฮิว เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สอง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  ได้อีกสี่อันอีกอันนี่แหละอีกสี่อันนี่แหละ
รอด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 กูเดียว
เก็บวิ่งมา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 วิ่งมาวิ่งมา
วิ่ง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 ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เอา hunter โอ้ยลูกลูกลูกจ๋าลูกจ๋าลูกสาวอุ้ยมึงด้วยไอ้เหี้ยมึงไปไกลกูเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้หลังมึงอะไอ้นัท
มาแล้ว
วิญญาณไอ้เหี้ย
กูลากตีนมาด้วย กูลากตีนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเคฟไอ้เคฟเฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยโดนดึง
เฮ้ย
โดนดึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเยอะแยะเดี๋ยว
โอ้โห โดนดึง
สามอันน่ะไอ้สามอันน่ะไอ้อันบนน่ะสองอันไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยมันอยู่นู่นเลยเหรอ เอ้าอันบนเรายังไม่ได้เก็บเหรอ
ยัง
ไอ้เหี้ยรู้ว่าเก็บแล้ว
ชิบหายนั่นแหละ
โอ้
ไปนู่นเลยทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยช่วยเคฟเสร็จมากู
โดนทุกดอกจริงๆ
มีจ็อกกี้อยู่แถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
จ็อกกี้จ็อกกี้
ไปไปจ็อกกี้ไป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 
กูน่าจะไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮียกูเหลือเลือดเจ็ดใช่ไหม อุ้ยเฮีย โอ้กูสองละกูสองละกูไปละกูไปละเจอกันกูไปละ
ไม่อยู่ไกลเลยสัตว์เฮ้ยมีอะดรีนาลีนอยู่เนี่ย
ไอ้นัท เจ้ากู
ยิงโดนอาร์มกูยิงโดนอาร์ม
โยนมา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 อีกโยนมาอีกโยนมาให้ไกลกว่านี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
จบแล้ว
ไปไปไปอันสุดท้ายมึงถือมาเลยอันสุดท้ายมึงถือมา
จอซีน่าจอซีน่าจอซีน่าอยู่ไหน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 
ไปไปไป เหลือสองเหลือสองเออ thank you
กูเหลือหนึ่ง กูเหลือแค่หนึ่ง
เฮ้ยเฮียเยี่ยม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 
อ่ะโยนโยนโยนเติมเติมเลยเติมเลย
โยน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 
กูวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ้เคฟเอ้ยชิบหาย
ตอนนี้กูวิ่งได้อยู่กูวิ่งได้อยู่พอวิ่งได้อยู่พอวิ่งได้อยู่
โอ้ย Charger วิ่งผ่าน
เฮ้ยเฮียแทงแทงแถวนี้แทงแถวนี้แทงแถวนี้ เติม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 
แทง
เฮียจริงด้วย
เติมเติมครบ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 ไอ้สัตว์ครบครบแล้ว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 
ไปไปไปไอ้นัทหลังมึงหลังมึงหลังมึง
ครบแล้วครบแล้วไปไปกูรออยู่เลือดกูเขียวเลือด
ไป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 
ครบแล้วใส่ครบแล้ว
ไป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 ตายตายไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว
อุ้ย
ไม่ตัว
อาร์มอย่า
ผมยัง
อาร์มอย่าเพิ่ง ครบแล้ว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 
ไอ้คิวไอ้คิวเคฟมึงเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ไป เก็บ
เคฟ
วิ่งเก็บวิ่งเก็บวิ่งเก็บ
ไอ้เคฟ
เก็บวิ่งเก็บ
ไปไอ้นัทมึงหนี มึงหนีไป
ไอ้สัตว์ ตาย
ประตูเปิดโคตรช้าตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วเหลือแค่ตัวพิเศษใช่ไหม
เปิด
ไปไป
ไอ้นัท ไอ้นัทไอ้นัทมึงอย่ากลับมามึงอย่ากลับมามึงไป
ไป อาจากครับ ครับ
มึงหันไป มึงหันไปมึงอย่ามาพระเอก
ขึ้น
มึงอย่ามาพระเอกเพื่อน
มึงขึ้นมึงขึ้นมึงขึ้นพวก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 มึงขึ้น
โอเค ไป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 กูช่วยยิง support มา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 
ขึ้นขึ้นไอ้สัตว์เพกเพกเว้ยเพกเว้ยไปไปไป
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้นัท
กูเพกเว้ยกูเพกเว้ย
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งกูเผากูจะเผาวิ่ง
ไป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 
มึงวิ่ง
มึงวิ่งมึงวิ่งมึงวิ่งกูเล่นน้อยแข็งน้อยไป
ไป วิ่ง กูเผาไป
ไปไปผ่านผ่านผ่านเว้ยผ่านว้าว้
โอ้ ย ไอ เหี้ยไอ้รถ
ว้าวผ่าน
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยอมใจมึงเลยเพื่อนกูยอมใจมึงว่ะ
ไปเยอะ
ยอมใจว่ะ
นั่นมันพระเอก
เหี้ยสุดยอด เหี้ย กูยอมใจมึงเลยเพื่อน
The best ว่ะ
เหี้ยเลย
เอลิสตายคนเดียว
หนึ่งเรียวเอลิส
เหี้ยมันวิ่งกลับมาช่วย
ไอ้เหี้ยโคตรหัดผ่านเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเท่ part นี้แม่งเท่จริงว่ะ part นี้แม่งเท่
โอ้ยเหี้ยเหนื่อย โอ้
เหี้ย
โอ้
กูขอพักก่อนไม่ไหวเหนื่อย
ไม่พลาด ไอ้เหี้ยแล้วทีโคตรดีเลยว่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ชอบ part นี้สุดยอด part นี้มันมาก
ไอ้สัตว์เอ้ยโคตรวุ่นวายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
คิดไม่ผิดจริงๆที่ชวนนัดมา อืมโอ้
เนี่ยที่กูไปช่วยพวกมึงเขาก็รู้ว่ามันมีบอทช่วยยิงให้อยู่เว้ยกูเลยกล้าไปช่วยพวกมึง
ย
ไอ้เหี้ย
ปัญหาคือพอช่วยพวกมึงเสร็จไอ้เหี้ยไม่งมาเยอะกว่าเดิมอีกเหี้ย
ไอ้เหี้ย part นี้แม่งหนีตายชิบหายเลย part สุดท้ายอะ
เหี้ย เหี้ยเหลือเชื่อเล่นหาผ่านเลย